และนี่คือ challenge ครั้งใหม่ กัดเลียหรือไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อนๆของเราได้พบกับทั้งอาหารที่น่าขยะแขยงและก็อร่อย ภารกิจของเขาก็คือกัดเลียหรือไม่ต้องทำ บางคนอาจจะโชคดีแต่ในขณะที่บางคนอาจจะโชคร้ายก็ได้ เรื่องนี้เราต้องมาดูกัน จะเป็นยังไง ต้องสนุกแน่นอน ไปกันเลย อ๋อ ฉันตื่นมาที่ไหนเนี่ย โอ้แล้วนั่นใครอะ ฉันมาถึงแล้วใช่ไหมเนี่ย ตามแผนที่ฉันน่าจะถึง challenge แล้วอ๋ออยู่นี่ใช่ไหม ใช่ฉันทำได้แล้วโอ้นายเป็นใครสวัสดี เออเราเรารอใครอีกหรือเปล่า แน่นอน อย่าลืมสิย่าก็อยู่นี่เหมือนกัน ตัวหลักของ challenge ครั้งนี้ โอ้ขอบใจจ้า ขอบคุณออกไปได้แล้ว โอ้คนไร้บ้านมาได้ยังไงหวัดดีจ้าโอเคงั้นก็มาเล่นกันเถอะ ใครอยากเปิดฝาเป็นคนแรก นิโคลเร็วเข้า
Oh, forget it.
ตัดสินใจได้แล้ว คุณย่าเปิดก่อนซะแล้ว มันคือแอปเปิลมาดูกันว่าจะกินยังไง โอ้ คุณย่าได้กัด ริชาร์ดได้เลีย แต่นิโคลไม่ต้องทำอะไรเลย งั้นฉันจะเริ่มก่อนนะมันเลียกันเลย ฮ่าสุดยอดเจ๋ง วิเศษนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะเลียแอปเปิลทั้งลูกให้คุณย่าเจ็บใจ เฮ้ยหยุดนะหยุด อ่าฮะนี่แอปเปิลของย่า โอ้ยน่าขยะแขยงอยากจะอ้วก นิโคลทำอะไรสักอย่างหน่อยสิ เอามานี่สิคะ มันลื่นมากเลยงั้น ต้องล้างด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคสุดพิเศษสำหรับริชาร์ดคนไร้บ้าน ใช่แล้ว ทีนี้ก็เช็ด เรียบร้อย คุณย่า กินได้แล้วค่ะ โอ้สุดยอดย่าเริ่มหิวพอดีงั้นก็มาลองกันเถอะ โอ้โห อร่อยจริงๆย่าชอบนะ อะไรอยู่ในแอปเปิล มันคือหนอน โอ้แย่ที่สุดย่ารู้สึกคลื่นไส้ แย่มากแย่มาก จะอะไรขนาดนั้นมันก็แค่หนอนเออกินได้ อร่อยจังเลยโอ้ แอปเปิลปลอดภัยแล้วเอาไปกินสิ ไม่เอาเหรอ โอเคงั้นฉันจะกินเอง พ่อบ้านช่วยอะไรหน่อยสิ เปิดฝาให้ที แน่นอนครับคุณผู้หญิง โอ้ถุงเท้าเหม็นๆน่าขยะแขยง พอแล้วไปได้ พวกเขาจะทำยังไงกับมัน คุณย่าได้เลีย สยองริชาร์ดไม่มีอะไรเลย แต่นิโคลต้องกัด โชคไม่เข้าข้างเธอเท่าไหร่ มาเริ่มกันที่คุณย่า อะไรนะย่าเหรอ โอ้ไม่เอา พ่อบ้าน ผมอยู่นี่ครับให้ช่วยอะไร เลียถุงเท้าซะ ไม่เอาครับ ปฏิเสธไม่ได้นะเลียสิ สักล้านดอลลาร์เอาไหม ไปให้พ้นเลยอย่ามาให้เห็นหน้าอีก ให้ตายครั้งนี้แม้แต่เงินก็ไม่ช่วยย่าไปดีกว่า ทำไมไม่ปล่อยให้ย่าไปล่ะ ย่าต้องเลียสิ่งนี้ค่ะ เอาจริงเหรอโอ้ก็ได้เลียก็เลียต้องเลียถุงเท้าเหม็นๆโอ้ย พอใจหรือยัง ย่าจะอ้วกแล้วทำยังไงดีโอ้เอาถังไปสิอ้วกใส่ถังดีกว่า โอ้แย่ที่สุด ดูเหมือนจะดีขึ้นยัง ถึงตาฉันแล้วเหรอ ต้องกัดจริงๆแต่ฉันไม่อยากกัดเลย โอ้ไอเดีย มาซักถุงเท้าในเครื่องซักผ้ากันเถอะ ใช่แล้วนี่ไง ใส่ถุงเท้าเข้าไปในเครื่องนี้เลย โอ้ซักถุงเท้าให้ฉันด้วยสิมันสกปรกมากเลย นี่ไงฮะ เอาไปสินิโคล ซักถุงเท้าให้หน่อย ไม่เอาซักเองสิ โอ้ย่าดีขึ้นโอ้ไม่ เอาถุงเท้ามันมันออกไปนะ เอาล่ะต้องใส่ผงซักฟอกลงไปเพื่อให้ถุงเท้ามีกลิ่นหอมๆ
Cool.
เทลงในช่องพิเศษนี้ ใช่แล้ว และจากนั้นก็เปิดเครื่อง รอสักครู่ คุณย่าน่าสงสารจังเลยเธอรู้สึกไม่ดีอยู่เลย เครื่องซักผ้าเสร็จแล้ว มาเช็คกลิ่นของถุงเท้าของเรากันเถอะ อ้ากลิ่นหอมมากทีนี้ก็มารีดกัน ถูกต้อง ตอนนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะ กัดได้เลยล่ะ โอ้สวัสดีริชาร์ดไม่เจอกันนานเลยนะอะไรอ่ะนั่นถุงเท้าฉันนี่นะ ฉันทำมันหายไปเมื่อวานเนี่ย หลบไปดิ ฉันต้องใส่ถุงเท้า เกิดอะไรขึ้นย่าไม่สบาย โอ้ยไม่เอานะใส่ถุงเท้ากันเถอะ ต่างกันลิบลับเลยนี่คือรูที่ฉันชอบที่สุดแล้วเจอกันใหม่ไปก่อนนะ ครั้งนี้ใครจะเปิดฝาก่อนคุณย่าไม่อยากทำนิโคลเราเข้า โอ้มันคือนูเทลล่าเจ๋งไปเลยมาดูไพ่กัน คุณย่าได้กัด ริชาร์ดไม่ต้องทำอะไรเลยน่าเสียดาย นิโคลได้เลีย วิเศษ ดีใจจังเลยมาเลียนูเทลล่ากันเถอะ ได้อร่อยพอๆกับการกัดนั่นแหละ ขอฉันลองบ้างดินิโคล ไม่นูเทลล่าเป็นของฉัน น่าขยะแขยงรีบหน่อยนิโคลอีกนิดเดียวใกล้แล้ว ตาคุณย่าแล้วค่ะ ขอบใจจ้าต้องเช็ดมันก่อนดีกว่านะทีนี้ก็เอาช้อนทองคำสุดโปรดของย่ามา อืม อร่อยจังเลย
Hey, please!
ฮะ ไม่
No.
ย่าจะไม่แบ่ง นูเทลล่าเป็นของย่าคนเดียว ย่าจะกินให้หมด โอ้ไอเดีย ย่าจะทำมาร์กนูเทลล่า มาร์กช็อกโกแลตมันกินได้และก็ดีต่อสุขภาพ ฉันหิวอ่ะอยากกินนูเทลล่า ขอจูบหน่อย อืม อร่อยจังเลย เอ๊ะ อย่าแหยงอ่ะ โอ้ เอาเขาออกไปเดี๋ยวนี้ และครั้งนี้คืออะไรนะ น่าสนใจ โอ้ ไม่นะ มันคือต้นกระบองเพชร ใครได้อะไรกัน คุณย่าได้เลีย น่ากลัว ริชาร์ดได้กัดแย่ยิ่งกว่า แต่นิโคลโชคดีมาก ไม่ต้องทำอะไร คุณย่าจะเริ่มก่อน เอาเลย ไปตัดหนามไหมฮะ เอาไปสิ ไม่ ย่ามีไอเดียที่ดีกว่า ย่าจะโทรหาช่างทำผมของย่า เขาต้องจัดการเรื่องหนามได้แน่นอน โอ้ มีคนโทรมาแล้ว โอ้ ลูกค้าคนโปรดของฉันโทรมานี่นาหวัดดีหวัดดีจ้า มีอะไรให้ช่วย โอ้ แน่นอน รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวกลับมา แล้วผมฉันล่ะ หวัดดีที่รักเป็นยังไงบ้าง กำจัดหนามที่ต้นกระบองเพชรให้ทีนะ สบายมาก แค่ตัดมันให้สั้น นี่ไง คิดว่าไงจ๊ะ ไม่เอาละย่าไม่ชอบ เออ งั้นก็ งั้นตัดให้สั้นลงอีก ตัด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 ลงไปเลย ทีนี้ก็เป็นไง เยี่ยมมากนี่ค่ะตัดผม หวังว่าจะได้ใช้บริการกันอีกนานๆ ทุกคนชอบเงิน ทีนี้ไปได้แล้วจ้า เขาตลกเหมือนเคยเลย และทีนี้ย่าต้องเลียกระบองเพชรแล้ว อืม งั้นก็มาลองกัน ง่ายซะไม่มี ริชาร์ดถึงตาเธอแล้ว เร็วเข้า ได้เลยฉันจะกัด ฉันเคยกัดสิ่งที่แย่กว่านี้มาแล้ว อ่า นายอย่าแหยงอ่ะ รสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลย ฉันกินของแย่ๆมาเยอะแต่ไม่เคยแย่ขนาดนี้ โอ้ยฉันจะสำลักหายใจไม่ออก อะไรนะ ชุดสุดรัดของย่า ฝันร้าย และครั้งนี้น่าจะมีอะไรน่าสนใจ ริชาร์ดเปิดเลย โอ้ คัพเค้กแสนสวย มาดูกันว่าใครได้อะไร ริชาร์ดไม่ต้องทำอะไร แต่ย่าได้กัด
Yahoo!
เจ๋งมาก นิโคลได้เลีย มีอะไรให้เลียแน่นอน ฉันจะเริ่มก่อนนะ ว้าว ครีมเยอะมากเลย แต่จะเลียยังไงดีอะ งั้นมาวัดลิ้นของฉันก่อนดีกว่าอ่าฮะใช่แล้ว ทีนี้ก็มาดูความสูงของครีม เยี่ยมมาก อือหือ มาลองกันเถอะ อย่าบอกนะว่านิโคลจะเลียครีมให้หมดนะห้ามทำแบบนั้นนะ งั้นก็
Hmm.
มันออกมาเองอะค่ะอ๋อไม่นะ ฉันวัดผิดพลาด ครีมหล่นเลย เธอทำอะไรลงไปเนี่ย เอามาเลยนะ พ่อบ้านมาได้แล้ว ทีนี้ถึงเวลาของน้ำชา
Come on! Okay.
โอ้แน่นอนครับต้องเพิ่มวิปครีมแน่ๆใช่แล้วบีบลงไป
Oh.
แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยทานให้อร่อยครับ ขอบใจจ้าทีนี้ก็ไปได้แล้ว เร็วเข้าออกไป มาดื่มชาแล้วก็คัพเค้กแสนอร่อยกันเถอะ นี่มันวิเศษอร่อยมาก เหลือเชื่อ โอ้ริชาร์ดหิวอีกแล้วอย่าสงสารเขาจังแต่เราต้องจัดการกับเรื่องนี้ พ่อบ้าน โอ้มาแล้ว เอาน้ำชาให้ริชาร์ดสิ
Okay.
ได้เลยครับ สำหรับฉันเหรอโอ้ขอบคุณนะงั้นก็มาลองชิมกันเถอะ
Okay.
โอ้ยร้อนแต่ก็อร่อย เอิมใช่เราควรสอนมารยาทให้เขาบ้าง
Ew.
อร่อยจังเลย ครั้งนี้จะได้อะไรกันนะมาดูกันเลย มันคือมันฝรั่งทอดที่เผ็ดที่สุดในโลก ต้องกินยากแน่ๆแล้วกันล่ะ มาดูกันเถอะ คุณย่าไม่ต้องทำอะไรเลย ริชาร์ดได้เลีย แต่นิโคลจะต้องกัด น่าสงสารงั้นก็มาเริ่มจากริชาร์ด เริ่มสิ ก็ได้ทำไมครั้งนี้ฉันไม่ได้การ์ดที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยนี่มันเผ็ดสุดๆเลยนะฉันไม่ชอบกินเผ็ดดูน่ากลัวไม่อยากกินนะโอเคต้องสติ แค่ต้องเลีย เออเออลิ้นฉันแสบร้อนเฮ้ยจบสักทีนิโคลมันเป็นของเธอแล้ว นิโคลต่อให้เธอส่งต่อไปมันก็ยังเป็นของเธออยู่ดีเธอโกง challenge ไม่ได้หรอกเร็วเข้าลองเลยกลับมาที่ฉันอีกแล้วโอเคฉันต้องกินมัน แค่มันฝรั่งทอดชิ้นเดียว ไม่เป็นไรหรอก ปากแสบร้อน ไฟออกมาจากปากทะลุเพดานเลยไม่นะ โอ้เธอทำนกนางนวลกลัวนิโคลน่าขยะแขยงแต่รู้ไหมมีคนบอกว่ามันหมายถึงโชคลาภ โอ้ยแย่ที่สุด โอ้ยเหลือเชื่อ เดี๋ยวฉันเช็ดให้ กลิ่นเหม็นๆมาจากไหนริชาร์ดนั่นเธอเหรอ โอ้ดูเหมือนจะไม่ใช่กลิ่นมันแรงมากเหมือนมาจากใต้ฝาโอ้ไม่นะมันคือหัวหอมเหม็นๆมาดูการ์ดของพวกเธอดีกว่าคุณย่าไม่มีอะไรโชคดีมาก ส่วนริชาร์ดได้เลียไม่เลวแต่นิโคลต้องกัดมันเสียใจด้วยมันคือ challenge มาเริ่มกันที่ริชาร์ด เลียหัวหอมไม่เห็นยากเลย มาลองกันเถอะอืมแค่เลียก็ไม่อร่อยแล้ว เออเอาล่ะนิโคลฉันทำแล้วตาเธอ ไม่นะลมหายใจต้องเหม็นแน่ๆจริงด้วย รู้แล้วอะไรช่วยได้ ก่อนอื่นต้องล้างน้ำลายก่อนด้วยสเปรย์ฆ่าเชื้อโรค และทีนี้ก็เช็ดด้วยผ้า เยี่ยมมากมันเงาวับเลยแต่ก็ มันยังเหม็นอยู่ดีอะไม่อยากกินเลย อย่าแหยงเป็นไงเป็นกัน เฮ้อแย่ที่สุด มันทำให้ฉันอยากร้องไห้ แสบตา โอ้ไม่นะที่รักอย่าร้องไห้เช็ดน้ำตาให้แห้งก่อน โอ้ยฉันก็อยากร้องไห้อยากเช็ดน้ำตาด้วยเงินเศร้าจัง อย่ามาโกหกนะ ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย